เห็ดไคจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดไคเด้อมื้อนี้ หลังจากที่เห็ดอื่นเพิ่นออกไปแล้ว เห็ดไคเพิ่นก็สิออกนำก้นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นมักแห้งๆ เนาะ ไค เห็ดไค เห็ดข่อยเองนี่ล่ะ โอ้ย อาจสิบ่เห็นแน่เด้อจ้ะ ดอกซ้ำนี่เลยตะเปาะแตะแอะ เสียบไม้ปิ้งป่นเลย หอม หอมหอมจ้ะ นี่บ่ได้เจตนาสิเข้าป่าเด้อค่ะ <laughs> ย่างมาเล่นซื่อๆ ซื้อกับข้าวก็เลยว่า เออ เลาะเบิ่งแถวป่า ใกล้ๆ ทางนี่ล่ะจ้ะ เออ จะป่า ป่า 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 มาเอาเห็ดไค เออ กระโดดงามเลยเนาะจ้ะ ข้างกันมีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อันนานี่เพิ่นก็หากินคักขนาดเด้อจ้ะ อันหอยทากนี่ ถุงมาจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ว่าสิมาเก็บเห็ดเนาะ มาซื้อกับข้าวซื่อๆ บ่ได้ถือกระต่าจ้ะ โอ้ย ดอกนี้ โดนทากกิน เป็นหยังจ้ะ กินได้คือเก่า ได้ เอ้า หันหลังไป ไปแหว่อยู่หั่น ดีตัวไว้ ผ่านมาบ่เหยียบ <laughs> นอนเพแวอยู่นี่เอง ไค เห็ดไคจ้ะ ใหม่เพิ่นก็เพิ่นจะยุบ หาง่ายแน่จักหน่อย โผล่ขึ้นมาเหนือใบไม้ คันดอกน้อยๆ เพิ่นก็พอเห็นอยู่ ถุงก็ใส่ยากเนาะ ถุงก็สิขาดเพราะถุง โอ้ หายากหาจ้า เอาใส่ก็ได้ นี่ มื้อนี้มาเห็ดไคเด้อจ้า มาเด้อจ้า เก็บเห็ดไคนำกัน พี่ โอ้ย เฒ่ากิน วานนี้ก็มาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่า ไปย่างอ้อมทางนี้เนาะ <laughs> ออกทางหนึ่งมันก็ไปออกทางหนึ่ง เงือดหลาย เอาก็ปิ้งใส่กันเลยจ้ะ โอ้ย ยุงเป็นหมู่นี่บ่ได้ใส่ถุงมือ พี่น้องเอ้ย มันยุงคือหลายเนี่ย โอ้ย มือข่อย กินว่าแม่นอาหารอันโอชะของเพิ่นแล้ว โอ้ย หลายเนาะ พี่น้อง แต่เห็ดไคด้วยจ้ะนี่ เก็บเห็ดไคโดยเฉพาะ ไค โอ้ย นั่งอยู่กับที่บ่ได้เด้อจ้ะ ยุงเพิ่นตอมขนาด เนื้อหอมขนาด เนื้อหอม ยุงก็มักตัว เนื้อหอม โอ้ย ตบยุงก่อนเถาะ จะเป็นหอมข่อยเนาะ เอ้ย คักหลาย เดินป่าเข้ามาหาแล้วจ้ะนี่ โอ้ เห็ดไค เห็ดไคออกจ้ะ ป๊าด หลังจากที่หาเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไคเพิ่นก็สอดนำก้นจ้ะ โอ้ มองเห็นลิบๆ โอ้ย เก็บเห็ดไคเด้อจ้ะมื้อนี้ หลายคักหลายแน่ ไค เห็ดไค ยุงกัดมือ โอ้ บ่ได้เอาถุงมือมาจั่งซี้ละจ้ะ ยุงเพิ่นก็หอมหลาย โอ้ ยุงหลายแท้มื้อนี้ ยุงหลาย ยุงหลายพี่น้อง มานั่งเก็บใจเย็นบ่ได้เด้อจ้ะ ยุง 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 อ้าว ย่างมากายมาเกือบเหยียบ อีกตัวบ่เหยียบ โอ้ย มาดี โอ้ย ใกล้โพดโพแล้วเด้อนะมื้อนี้ โพดโพ โพดโพแล้วมื้อนี้ โอ้ย มันจั่งใดดอกเป็นเมื่อยๆ มื้อนี้ เลาะป่าบ่ค่อยม่วนปานใดจ้ะ เลาะป่า ไม่ได้เลาะไกล เลาะใกล้ๆ ถนนนี่แหละจ้ะ มาซื้อกับข้าวก็เลยล่วงมาเนาะ มันเห็ดไคเด้อจ้ะมื้อนี้ ไปไสก็เป็นเห็ดไคจ้ะ ใส่ถุงจนสิเต็มแล้วจ้ะ